สุภกิจเจริญกุลนะครับผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ITD ครับ
อยากให้พูดถึงงานฟอรัมนี้นิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ฮะก็เป็นงานประจำปีนะครับก็เป็นจัดทุกปีประมาณช่วงเดือนกันยานะครับก็เป็น Southeast Asia Trade and Development Forum ซึ่งเป็นงาน flagship อันหนึ่งของของ ITD นะครับซึ่งเราก็พยายามเอาประเด็นนะครับที่ค่อนข้างเกิดขึ้นทันสมัยหน่อยนะครับประเด็นที่เราคิดว่ากำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันและคิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตมาวิเคราะห์นะครับผ่านผู้เชี่ยวชาญทั้งจะเป็นนักธุรกิจนะครับนักวิชาการแล้วก็นักธุรกิจในที่นี้ในที่นี้เราก็จะหมายรวมถึงทั้งบริษัทขนาดใหญ่และขนาดเล็กด้วยนั่นคือ เอส เอ็ม อี กับ Startup ด้วยครับ
มองปัญหาตอนนี้ของเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆอย่างที่ทุกคนรู้นะผมว่าจริงๆตอนนี้เราก็มีปัญหาหลากหลายนะครับก็กฎเกณฑ์การแข่งขันการค้าเมื่อก่อนก็มีลดลงไปบ้างแล้วก็มีตัวใหม่ขึ้นมาบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของอย่างเช่นพวก ซี แบม นะครับของ อี ยู หรือว่าจะมีอ่ะล่าสุดเลยก็เรื่อง tariff ของที่อเมริกานะครับซึ่งอันนี้พวกนี้สิ่งพวกนี้ผมว่ามันก็จะเป็นประเด็นที่ว่าเราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ด้วยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์พวกนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็อย่างบริษัทใหญ่ๆหรือว่าพวกพี่ใหญ่ที่เขาอยู่ในวงการเนี่ยที่เขามีวิธีจัดการกับปัญหาอย่างเงี้ยอาจจะได้มาส่งต่อความรู้ได้ให้กับบริษัทเล็กๆหรือ เอส เอ็ม อี นะครับหรือว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยที่ที่สามารถจะเอาความรู้พวกนี้เอาไปปรับตัวได้
แล้วมีอะไรอยากฝากถึงรัฐบาลไหม
ครับของเราเนี่ยจะทำในส่วนของเป็นการศึกษาค้นคว้าวิจัยนะครับแล้วก็ทำพวก training ให้กับผู้ประกอบการแล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวกับภาคการค้าทั้งหมดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ยินดีพร้อมรับนะครับในเรื่องของนโยบายของภาครัฐนะครับถ้าเกิดทางรัฐบาลมีมีประเด็นตรงไหนที่อยากให้เราศึกษาหรืออะไรเราก็พร้อมรับโดยตัวนโยบายอยู่แล้วครับเพราะเราก็เป็นหน่วยงานที่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้วก็ฝากติดตามนะครับก็จริงๆถ้าเกิดเรามีข่าวอะไรก็คงมาติดตามได้ที่ของ ITD นะครับติดตามได้ที่ WRN นะครับขอบคุณมากครับ ครับผม
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN